insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ศรีสุวรรณร้องกกต.สอบผู้สมัครสก.พรรคเพื่อไทย จบด็อกเตอร์จริงหรือไม่ นายศรีสุวรรณ จรรยา เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย ได้เปิดเผยว่า เมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมา ตนได้เดินทางมายื่นคำร้องต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.และกกต.กรุงเทพมหานคร เพื่อขอให้ตรวจสอบคุณวุฒิของผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เขตสัมพันธ์วงศ์ หมายเลข สี่ พรรคเพื่อไทย ซึ่งเน้นใช้คำว่าด็อกเตอร์นำหน้าชื่อหาเสียง สงสัยจบปริญญาเอกจริงหรือไม่ ซึ่งหากไม่จบจริง อาจเป็นการหลอกลวง หรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครต้องห้ามตามกฎหมายได้ ทั้งนี้สืบเนื่องจากผู้สมัครสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร เขตสัมพันธ์วงศ์ หมายเลข สี่ พรรคเพื่อไทย ได้โฆษณาหาเสียง และจัดทำเอกสาร และแผ่นป้ายประชาสัมพันธ์คุณสมบัติของตน ว่าเป็นด็อกเตอร์ จบปริญญาเอก จากมหาวิทยาลัยชาวพุทธ แห่งประเทศมองโกเลีย The Buddhist University Mongolia Doctoral Degree of Philosophy ซึ่งเมื่อทำการตรวจค้นชื่อมหาวิทยาลัยและหลักสูตรดังกล่าวแล้ว กลับไม่ปรากฏชื่อในเว็บไซต์ หรือรายละเอียดใดๆ เกี่ยวกับสถาบันดังกล่าวในประเทศมองโกเลียแต่อย่างใด จึงอาจเชื่อได้ว่าอาจไม่มีสถาบันดังกล่าวอยู่จริงในระบบการศึกษาหรือสถาบันศึกษาในประเทศมองโกเลีย นอกจากนี้เมื่อตรวจสอบไปยังสำนักงานกพ.ของไทย ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ให้การรับรองคุณวุฒิของผู้สำเร็จการศึกษาจากต่างประเทศ เพื่อประโยชน์ในการบรรจุและการแต่งตั้งข้าราชการพลเรือนสามัญ กพ.จะรับรองคุณวุฒิที่ได้รับด้วยวิธีการศึกษาตามหลักสูตรเต็มเวลาหรือ full time จากสถาบันการศึกษาที่ได้รับการรับรองวิทยาฐานะจากหน่วยงานที่มีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายของประเทศนั้นๆก็ไม่ปรากฏว่าให้การรับรองหรือปรากฏว่ามีชื่อ The Buddhist University Mongolia อยู่ในสารระบบของกพ.แต่อย่างใดดังนั้นการที่ผู้สมัครสก.หมายเลข สี่ พรรคเพื่อไทย เขตสัมพันธ์วงศ์ กรุงเทพมหานคร จัดทำสิ่งพิมพ์ประเภทแผ่นพับ โดยนำมาใช้โฆษณา แจกจ่าย ประชาสัมพันธ์ ให้กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่เขตสัมพันธ์วงศ์ และป้ายหาเสียงติดตั้งบริเวณสถานที่ต่างๆ ในพื้นที่เขตสัมพันธ์วงศ์ โดยใช้คำนำหน้าเพื่อระบุสถานะทางการศึกษาของตนว่าด็อกเตอร์ ซึ่งปุถุชนทั่วไป เข้าใจได้ว่าหมายถึงการจบการศึกษาในระดับปริญญาเอกแล้วนั้น จึงอาจเข้าข่ายกระทำการเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่ตนเองด้วยวิธีการหลอกลวงหรือจูงใจให้เข้าใจผิดในคะแนนนิยมของผู้สมัครอันเป็นการฝ่าฝืนตามมาตรา หกสิบห้า วงเล็บ ห้า แห่งพระราชบัญญัติการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งอาจมีโทษตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี หรือปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ และศาลอาจสั่งเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง มีกำหนด ยี่สิบ ปีด้วย นายศรีสุวรรณกล่าวในที่สุด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ